ข้าวปั้นข้าวปั้นเดินต่อไหมคะ ตอนนี้เราวิ่งที่สนามนะคะทุกคน
บ้านขวดตก
ขวดน้ำตก ใครจะวิ่งต่อเอ่ย
โอ๊ะเฮ้ยอย่าชิดโลวิ่งเข้า
โอ้ ใครมันเดินอยู่ตรงนั้นใบเฟิร์น มาเร็ว
เอียง
ใบเฟิร์นอิงมา ใครจะวิ่งอีก
วิ่งด้วยพอได้อิงออกกำลังกายจะบ้าง
ไม่เงียบค่ะหันหน้ามาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวปั้นไปยืนอยู่หลักนู้นจะ
อ่ะเดินไปเลยใบเฟิร์น
หลักแรกเลยข้าวปั้น
จะพาเด็กมาวิ่งออกกำลังกายจะบ้างถ้าจะไปย่างไหม
ไป
เขาควันข้าว
มาก่อนขวัญข้าว
ข้าวไปข้าวพร้อมหรือยัง
อ้าวข้าวปั้น
ฮะ
ข้าวปั้น
นักกีฬา
ไม่วิ่งแล้วเหรอ
ข้าวปั้นกลับมา
รอคำสั่งก่อนก็วิ่ง
เดินกลับมาก่อน อย่าพึ่งนะคะเธอนะเธอแข่งด้วยเหรอ แข่งกับเด็กน้อย
ไปตามเชือกเด้อถ้าพอมันสุดแล้วก็มันก็วิ่งกลับมาเด้อ
เอาหนึ่งสองสามไป
ไป เอาทำไมคนนั้นเขาวิ่งช้าจัง <laughs> วิ่งไปเลย ใครพาเดินเดี๋ยวมันก็ไม่ชนะนะ
มีนานเดี๋ยวมันก็น็อก
เร็วเร็ว
เอาเร็วข้าวปั้นเอาเร็วเนินมีนาเหนื่อยแล้วมีนาเหนื่อยแล้วเอาเลยข้าวปั้นเอาเลยมีนาเหนื่อยแล้ว
หนูก็เหนื่อยเหมือนกัน
มีนามาที่หนึ่งเข้าปั้นที่สองใครที่สามมันที่สามอยู่ไหนอะ
สามกำลังเดินทาง
<laughs> ที่สามกำลังเดินทาง
นั่งลง มีเบอร์เรียนต่อปะ
ไม่เป็นไร ที่สามกำลังเดินมาค่ะตอนนี้ โอ้โห เดินแกว่งเท้าแกว่งแขวนมาด้วยนะคะ โอเคถึงแล้ว ต่อไปใครจะต่อ
มันมีต่อ
ไม่เป็นไร ฉันวิ่ง เอ้ย ฉันถ่ายนะ ฉันไม่ได้วิ่ง ถ้าฉัน